นี้กับข้าวได้ครบแล้วนะครับเราอยู่ที่ร้านไก่ย่างยกครกนะครับเดี๋ยวเรามาลองเสือร้องไห้กันก่อนเลยนะครับทุกคน โห ดูมันเนี่ย มันแม่งแบบว่าอย่างนี้เลยอ่ะ นุ่ม ลองเลย
โอ้
แจ่วมันขมๆหน่อยนะใช่ปะ
แจ่วอร่อยมาก
อ่อมเนื้อนะครับ ตอนแรกจะกินอ่อมเอ็นเนื้อไม่มี เหลือข้าวสวย เข้มข้น ตำเส้นสดนะครับ
คุณนิกสี่ที่ครับ
อืม อร่อย ที่เด็ดเลย สดนะครับเผ็ดเผ็ด
เด็ดเด็ดจริง
อร่อยว่ะไอ้เหี้ยทำหน้าให้มันเหมือนอร่อยเลย
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยเด็ดจริงเด็ด
ก้อยเนื้อ เรากินข้าวเราก็จะเข้าที่พักกันแล้วนะครับ อุ่นเครื่องกันก่อนวันนี้นะฮะ ก้อยเนื้อ ผม
ผมผมนี่อร่อยไหมอร่อย
ผมแบบขมมากอ่ะ
เอาอีบ้า
อันนี้ไม่โอเค
อ๋อไม่โอเคอ๋อไม่ไม่ชอบไม่ชอบขม
คุณมินสามที่ครับที่ครับ คุณกวางสองที่ โต๊ะเจ็ดนะครับคุณกวาง
ผม
ขมปะ
ผมจะอร่อย อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับคนชอบกิน
คุณตาสามที่โต๊ะสี่สิบเอ็ดมินสามที่โต๊ะ
ผมเลย
หอยมากเลย
สามสิบสองโต๊ะสองนะครับ
ใครชอบใครชอบหอยบ้างครับ
ลูกค้ามาใหม่ลงคิวด้านนี้นะคะ
ชอบครับผมชอบ
อันนี้หอยโข่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยไก่ยกครกนะครับเป็นไก่ขึ้นชื่อของร้านนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกัน
ลูกค้าว่าใหม่ลงคิวรอด้านนี้นะคะ
น้ำจิ้มจะเหมือนกับมะขามใส่ถั่วนะทุกคน เออเอาออกเลย นะฮะ
คุณพักสี่ที่ครับ โต๊ะสิบได้เลยนะครับ
เป็นไง
คุณผู้ไก่สองที่ครับ
อร่อยไก่นุ่ม
แสดงว่าอร่อยจริง
โต๊ะไก่สองที่โต๊ะสิบหก
อร่อย งั้นเดี๋ยวเราว่ากินข้าวกันแล้วก็ อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันครับ